สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้เป็นคลิปของลาวเฉพาะกิจประจำวันที่5เมษายน65นะคะ ตัวเด่นก็คือ5กับ8ตัวกันตัวรองก็คือ9กับ6เนาะ5ก็51 53 55 57 59มี56ด้วยเด้อ80 82 84 86 88 89 91 92 93 95 97 99 60 61 62 64 66 68 6แล้วก็มี65ด้วย3ตัวก็256 568 682 610 026แล้วก็153เราจะทำออกมาเป็น2คลิปเด้อทั้ง2คลิปเลขมันจะไม่เหมือนกันนะ มันต่างกันอยู่แค่2ตัวเนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆปังๆเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้โชคดีทุกคนนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยวุ้นเส้นพารวยด้วยนะคะโชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ